สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะกลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson Fat Boy LO นะคะคันนี้เป็นรถปี 2012 ค่ะ สเปคเมกา 1HD เครื่องยนต์ Twin Cam 103 Cubic นะคันนี้ค่ะ 22,000 ไมล์นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสุดยอดรุ่นในตำนานเลยค่ะ ตำนานคนเหล็กเลยนะคะ Harley Davidson Fat Boy LO รถปี 2012 คันนี้สเปคเมกาค่ะ สเปคเป็น 1HD นะคะลูกค้าเครื่องยนต์ Twin Cam ตัวสุดท้ายค่ะ 103 Cubic 1,690 cc นะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ของแต่งแบรนด์เนมทั้งคันเลยนะคะท่อเป็น Bassani ค่ะลูกค้ากรองเป็น RSD Roland Sands Design นะคะ คันนี้จูน Screaming Eagle ค่ะลูกค้าล้อหน้าเป็นล้อหน้า 21 นิ้วของ HD นะคะนี่ค่ะ หล่อๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ หัวไกด์นะคะ ไฟหน้าเป็น LED เรียบร้อยค่ะ แคชบาร์ตัวรถใส่มาเรียบร้อยนะคะ ชุดฝาเครื่องนะคะ ฝาสูบบนค่ะ ฝา Derby แล้วก็ฝา timer แล้วก็ฝาเกียร์นะคะ เป็นของ Arlen Ness ทั้งหมดเลยค่ะลูกค้า Footboard นะคะ Arlen Ness ค่ะ คันเบรกคันเกียร์ Arlen Ness นะคะพักเท้าคนซ้อนก็ Arlen Ness ค่ะ เบาะตอนเดียวยาวนะคะ Sissy bar ค่ะแฮนด์นะคะเป็นแฮนด์สูง 10 นิ้วนะคะลูกค้า นี่ค่ะ Fat Boy นะคะ รถอายุ 13 ปีค่ะลูกค้าสภาพดีมากๆเลยนะคะ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ CVO นะคะฝาถังน้ำมัน HD นะคะ เรือนไมล์ CVO จะมีวัดรอบให้แบบนี้เลยนะคะ ปลอกแฮนด์ค่ะก็เป็น Arlen Ness เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ครอบโช้คหน้า Arlen Ness ค่ะ แล้วก็การ์ดเฟรมนะคะ ตรงนี้ก็ Arlen Ness เช่นเดียวกันค่ะ ของแต่งแบรนด์เนมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่หัวไกด์มาหล่อๆเลยนะคะ เหมือนรุ่นพี่ของเขาอย่างรถคิงเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝา Derby นะคะ คันเกียร์ก้านเกียร์ทุกอย่างเป็น Arlen Ness ทั้งหมดเลยค่ะลูกค้า สายหัวเทียน Screaming Eagle นะคะ แล้วก็ครอบหัวเทียนตรงนี้นะคะเป็น HD ค่ะ รถปี 12 นะคะ เลขเกียร์ 12 แท้ค่ะ Made in USA แท้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ Harley Davidson USA นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าหนังด้านข้างนะคะ เป็นของ All American Rider แบบนี้เลยค่ะ หล่อๆเลยนะคะ รุ่นพี่คนเหล็ก Harley Davidson Fat Boy LO ปี 2012 คันนี้ค่ะ ราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อน เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจ โทรหรือทักไลน์มาได้เลย วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ